ผมแบงค์ณฐวัฒน์นะครับ โอเควันนี้บวงสรวงเรื่องพนอครับผมในเรื่อง ยังไม่สามารถบอกได้เลยครับ แต่ว่าถ้า character เองก็เป็นประมาณว่าผู้ชาย bad bad เท่ๆ ครับได้เท่านี้เลยครับ <laughs> ต่างหรือเหมือนกับตัวเองยังไงล่ะครับ ต่างนะ ต่างต่างแล้วก็เหมือน ไม่ใช่เหมือนแบบ ต่างแล้วก็เหมือนต่างแล้วก็เหมือนใช่ครับ ก็เรื่องที่แล้วก็หุ่นพยนต์หรือว่าปลุกพยนต์ก็เล่นเป็นเณรแล้วก็เป็นผีด้วยในเรื่อง ส่วนเรื่องนี้ก็ เป็นคนแล้วนะครับ ต่างกันเยอะเลย งานอื่นๆตอนนี้ก็มีเรื่องอะไรบ้างใช่ไหมครับ ตอนนี้ มีภาพยนตร์ครับ แต่ว่ายังไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้ แต่ว่ายังไงก็ผมไม่ได้หายไปไหน ไม่ได้หายไปไหนนะครับ ผมอยู่ในช่วงถ่ายทำแต่ตอนนี้ก็ เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้ว รอให้คุณผู้ชมได้ดูเลยครับ ซีรีส์เรื่องที่ผ่านมาใช่ไหมมีแฟนคลับมากขึ้นไหมก็มีแฟนคลับมากขึ้นก็ตัวผมเองผมก็ดีใจ ดีใจดีใจมากๆที่มีคนที่เห็นเรา มีคนที่รักเราเอ็นดูเรามากขึ้น ก็ขอบคุณพี่ๆแฟนคลับทุกๆคนมากๆเลยนะครับที่เอ็นดูผม มันจะมีซีรีส์ในอนาคตอีกไหม มีแน่นอนครับแต่ว่า ผมแบบเหมือนโดนเข็ม เย็บปากไปทั้งหมดเลยทุกอย่าง ไม่รู้ครับ ใช่ครับยังไงก็ฝากติดตามภาพยนตร์เรื่องพนอด้วยนะครับ ก็ ถ่ายทำเสร็จอะไรเสร็จก็ไม่รู้ตอนนี้ยังไม่รู้ว่า on air ตอนไหนหรือว่าอะไรตอนไหนก็ วันนี้ก็บวงสรวงยังไงก็ฝากทุกคนติดตาม เรื่องพนอด้วยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามโปรเจกต์ในเรื่องถัดๆไปของแบงค์ด้วยแล้วก็ ฝากด้วยครับ